สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่เราเปิดกลุ่ม SeekBulls กันมาแล้วนะครับ ได้มาประมาณ 1 เดือนแล้วเนาะตอนนี้ก็สมาชิกก็ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะตอนนี้ล่าสุดเท่าไหร่ครับคุณไผ่500 คนแล้วเนาะเกือบ500 คนโอเคครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบเข้ามาในกลุ่มนี้กันเนาะมาติดตามมาพูดคุยกัน
เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็ ผมก็ ในฐานะแอดมินนะครับ ก็พยายามจะแชร์นะครับ พยายามจะแชร์แล้วก็พูดคุยกันเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับ asset เรื่องหุ้นอะไรต่างๆนะครับ ก็ เรามาช่วยกันหานะคอนเซปต์โทษที <laughs> คอนเซปต์ของกลุ่มเรานะครับ ก็คือเรามาช่วยกันหาว่าอะไรกำลังอยู่ในขาขึ้นนะครับโอเค ไม่ว่าคุณจะมาแบบเทรดสั้นๆก็ได้นะฮะหรือว่ามาลงทุนระยะยาวเนี่ยเรามีโอกาสกำไรนะครับมันง่ายกว่าตัวที่มันกำลังลง เนาะโอเค ก็ ใครก็ผมฝากกลุ่ม SeekBulls ไว้นิดนึงนะครับ มีเพื่อนก็ชวนเข้ามาได้เนาะคนที่แบบสนใจเรื่องการลงทุนเรื่องหุ้นนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยโอเค วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่อง long term investment นะครับเป็นแบบแนวความคิดนะฮะว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ย คืออะไรนะครับ แล้วก็มีแนวทางประมาณไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จุดประสงค์เนาะจุดประสงค์ของการลงทุนเนี่ย คือเราต้องการให้เงินเก็บนะฮะเงินเก็บก้อนที่แบบเรามีอยู่เนี่ยต้องการให้มันเติบโตถูกไหมฮะทีนี้มันจะเติบโตได้เนี่ยเราต้องเอาไปวางใน asset นะครับ asset เนี่ยก็แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สิน ก็คือเป็นสิ่งที่เราเงินไปเปลี่ยนนะฮะแล้วก็วางไว้แล้วมันมีโอกาสเติบโต นะครับ ทีนี้ asset ผมให้คุณสมบัติง่ายๆนะครับ มี 3 ข้อนะครับ ก็ข้อแรกเนี่ยคือมนุษย์ต้องการ ครับข้อที่ 2 คือในระยะยาว ราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุณสมบัติข้อที่ 3 ก็คือมันมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าเกิด สินทรัพย์ใดเนี่ยมีคุณสมบัติเข้า 3 ข้อนี้นะครับครบทั้ง 3 ข้อเนี่ยเราสามารถเรียกมันว่าเป็น asset ได้เป็น asset ที่ดีนะครับเก็บสะสมเก็บแล้วแบบเรามีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาส ทำให้เรารวยได้นะครับ โอเคทีนี้อีกหัวข้อหนึ่งที่วันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังคือ ก็ ผมได้ฟังแนวคิดนี้มาจากท่านดร.นิเวศน์นะครับดร.นิเวศน์เหมวชิรวรากรนะครับ ท่านนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะคุ้นเคย ได้ยินชื่อท่านมาบ้างนะครับถ้าใครลงทุนอยู่ในหุ้นไทยเนี่ย ต้องรู้จักแน่นอนนะครับท่านเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างของนักลงทุน แนวพื้นฐานนะครับเขาเรียกว่าแนว VI นะฮะเลือกหุ้นในบริษัทที่ดีนะครับปัจจัยพื้นฐานดีทำกำไรได้ดีแล้วก็ ถือหุ้นนิ่งๆยาวๆนะครับแล้วก็ท่านไม่ค่อยขายหุ้นนะฮะก็คล้ายๆคล้ายๆบัฟเฟตนะครับบางคนก็เรียกบัฟเฟตเมืองไทย นะครับทีนี้ มีบทความหนึ่งนะครับดร.นิเวศ เขียนไว้แล้วแบบดีมากผมชอบแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้ทุกท่านฟังนะครับ ท่านบอกว่า คนที่จะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นได้เนี่ย ประกอบด้วย3ข้อซึ่งท่านเรียกว่าแก้ว3ประการ นะครับแก้ว3ประการ ประการแรกคือ จำนวนเงินต้นครับ จำนวนเงินต้นเนี่ย สำคัญมากจำนวนเงินต้น นะฮะจำนวนเงินเริ่มต้นเนี่ย คือคนที่มีมากก็ได้เปรียบถูกไหมครับเพื่อนๆคนที่มีน้อยก็ได้เปรียบทีนี้ สำหรับคนที่มีน้อยเนี่ยถ้าอยากจะมีเงินต้นในการลงทุนหุ้นมากๆทำยังไงก็ ต้องขยันเก็บเงินนะครับพูดง่ายๆคือต้องแบบอดออมนะครับใช้จ่ายอย่างประหยัดแต่ละเดือนแบบได้รับเงินเดือนมาหรือว่าทำธุรกิจมีกำไรมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบกันเงินอดออมนะครับต้องเก็บเงินนะครับเพื่อให้มีเงินเก็บเป็นก้อนนะครับพอเป็นก้อนใหญ่เราสามารถ นำไปลงทุนใน asset ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ปัจจัยแรกนะครับเงินต้นนะครับใครมีเยอะได้เปรียบ ใครที่มีเงินต้นน้อยเสียเปรียบนะครับเงินมันก็จะโตแบบ ในเปอร์เซ็นต์ในสัดส่วนที่มันช้ากว่ามันไปได้ช้ากว่านะครับ โอเค แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนเงินต้นน้อยอ่ะจะโตไม่ได้นะมันก็โตได้นะครับถ้าแบบ เรามีฝีมือมากพอนะครับเราทำผลตอบแทนได้ดีมันก็โตได้นะครับปัจจัยข้อที่2นะครับก็คือผลตอบแทนที่ทำได้ในแต่ละปี นะฮะอันนี้คือแก้วประการที่2นะครับ เรียกอีกอย่างว่าเปอร์เซ็นต์เนาะเปอร์เซ็นต์ performance เนาะเปอร์เซ็นต์ performance ที่แบบ เราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับคือใน1ปีเนี่ย เราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับคือหมายความว่าพอร์ตเราโตขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยเป็นเรื่องของ ฝีมือนะครับฝีมือในการเลือกหุ้นการวิเคราะห์หุ้นนะครับ การเลือกบริษัทแล้วก็แบบ วิสัยทัศน์เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับวิสัยทัศน์หมายความว่าเรามองไปข้างหน้าว่าเนี่ยจากตรงเนี้ยไปอีก3ปี5ปีหรือว่า10ปี ฮะ whatever อะไรก็แล้วแต่คือมองไปข้างหน้ามองไปไกลๆเนี่ยเราต้องมองให้ออกว่า ธุรกิจไหนกำลังจะรุ่งเรืองนะครับตัวไหนที่แบบธุรกิจที่เอ้ยเราดูแล้วแบบ มันทรงๆมันย่ำแย่ลงอะไรเงี้ย นะฮะมันก็แบบ make sense เนอะเราก็ไม่ควรจะเอาเงินลงทุนของเราเข้าไปวาง อันเนี้ย ซึ่งแก้วประการที่2เนี่ยครับ ผมพูดบ่อยมากแล้วก็โพสต์บ่อยมากนะครับ ก็คือ เนี่ยพยายามแบบแบ่งปันเพื่อนๆว่า ผมเลือกหุ้นเลือกบริษัทแต่ละตัวอะไรผมคิดยังไงอะไรเงี้ยพยายามแชร์มุมมองนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของความรู้ในการเลือกหุ้นนะฮะเลือกบริษัทที่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกได้ดีผลตอบแทนต่อปีเราจะสูง นะครับ แล้วก็ มีเรื่องแบบเทคนิคต่างๆ มากมายเลยที่มาช่วยให้เอ้ยถ้าเวลาตลาดไม่ดี เวลาตลาด มันตกลงเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่ลงเนี่ยเราทำยังไงที่จะแบบเฮ้ยเราเสียหายให้น้อย หรือว่าแบบมันมีวิธีการเล่นแบบเทคนิคแบบไหนไหมที่มาช่วยให้แบบโอเคเราไม่โดนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผลตอบแทนต่อปีเราอะ ดีขึ้นนะครับ มันช่วยได้โอเค เป็นเรื่องของเทคนิคตรงนี้คือ ต้องเรียนรู้เยอะมากเลยครับ ทั้งการแบบ อ่านหนังสืออ่านอินเทอร์เน็ตอ่านข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ด้วยนะครับ ว่าแต่ละปีเนี่ยคุณทำผลตอบแทนได้กี่เปอร์เซ็นต์ benchmark โดยทั่วโลกเนาะเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ย คนที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย เขาว่ากันที่ประมาณ 12%นะเพื่อนไผ่12%ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยคือ
หรือเทียบกับ Index ก็ได้
ใช่ครับ หรือว่าจะใช้ benchmark เป็น index ที่เราพอร์ตส่วนใหญ่เราอยู่ในนั้น อย่างเช่นใครมีเงินอยู่ในพอร์ตอเมริกาเยอะก็ใช้ benchmark เป็น index ของอเมริกา ใครลงทุนหุ้นไทยเยอะอย่างเงี้ยครับ ก็เทียบกับ index ของเซ็ตนะครับ ประมาณนี้ เราไปต่อกันที่แก้วประการที่3นะครับ แก้วประการที่3เนี่ยที่เป็นปัจจัยในความสำเร็จคือ ระยะเวลาในการลงทุนนะครับ อันเนี้ยดร.นิเวศท่านอธิบายว่า ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยยิ่งนานยิ่งดีนะฮะ ยิ่งนานยิ่งดีหมายความว่า แต่ละปีใช่ไหมครับ สมมุติเราได้ 10% พอปีหน้าเราได้ 10% อีก พอปีต่อไปเราได้อีก 10% อย่างเงี้ยไอ้ 10% ที่เราได้เนี่ยครับเราไม่ได้นำออกไปใช้ ถ้าแบบคนที่ลงทุนระยะยาวนะเขาก็เอา 10% อ่ะพอผ่านไป1ปีอ่ะก็ทบกลับเข้าไปลงทุนเพิ่มในพอร์ตใช่ไหมฮะ คิดง่ายๆ ปีหน้าพอร์ตกลายเป็น110ละ พอเป็น110โตอีก 10% คราวนี้มันไม่ใช่10ละไอ้ก้อนที่โตมันไม่ใช่10ละมันกลายเป็น10นิดๆถูกไหมฮะ พอเป็น10นิดๆปุ๊บเนี่ย เขาก็ทบเข้าไปอีก พอปีถัดไปก็เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็นพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ตรงเนี้ยยิ่งนานยิ่งดีใคร เพราะฉะนั้นผมพูดบ่อยมากเลยว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะควรจะมาเรียนรู้เรื่องการลงทุนในหุ้นนะครับ นะยิ่งรู้เร็วนี่แบบ คุณมีสิทธิ์รวยเร็วอ่ะนะ ในกลุ่มเราถ้าแบบน้องๆที่ยังเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยอายุแค่แบบ20อะไรเงี้ย เฮ้ยผมยินดีมากเลยนะที่คุณมาเริ่มเร็วนะครับ อย่างผมเองอ่ะผมเริ่ม28ผมยังรู้สึกว่าผมช้าไปเลยนะ ก่อนหน้านั้นคือ ไม่กล้าไม่เข้าใจหุ้นนะครับก่อนนั้นคือผมเล่น asset อย่างอื่น ตอนหนุ่มๆชอบทองคำชอบพระเครื่องอะไรพวกเนี้ยแต่อย่างน้อยมันก็ยังเป็น asset นะ ผมก็กำไรมาตลอดทางนั่นแหละแต่ว่า ในหุ้นมันเร็วกว่า นะจากประสบการณ์นะครับในหุ้นเนี่ยเร็วกว่าเยอะ ทีนี้ก็ไอ้แก้วประการที่3เนี่ยคือ ระยะเวลาครับระยะเวลาในการลงทุน อีกประเด็นที่ผมชอบมากเลยคือท่านดร.นิเวศบอกว่า สำหรับคนที่มีลูกแล้วนะครับ เราไม่ได้มองแค่อายุตัวเองแล้วทีนี้สมมติวันนี้ผม30ใช่ไหมฮะ ผมอยู่ไปอีกสมมติผมจะตาย80มามองไปเรามีเวลาลงทุนหุ้น50ปี แต่ถ้าวันนี้ผมมีลูกลูกผม5ขวบ เรามองว่าลูกเราอ่ะ5ขวบกว่าเขาจะ พูดง่ายๆกว่าเขาจะตายใช่ไหมฮะ80ลูกผมอ่ะมีเวลาในการลงทุนหุ้นอ่ะ70กว่าปี 70-80 ปีครับ หมายความว่า ไอ้พลังของดอกเบี้ยทบต้นอ่ะมันมีเวลาแบบเยอะมากเลยดร.นิเวศให้มองอายุลูกนะครับ เพราะว่าถ้าพอร์ตนี้ใช่ไหมครับเมื่อเราแบบเราสร้างไปจนแบบวันสุดท้ายของชีวิตเราอะ สุดท้ายแล้วเราคงไม่ได้ให้มูลนิธิเนาะ <laughs> คงแบบคงไม่ได้ขนาดนั้นคงจะแบบพอร์ตเนี้ยมันก็ต้องเป็นมรดกให้ลูกเราอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นใครมีลูกอะมองอายุลูกผมลงทุนทุกวันเนี้ยผมมองอายุลูกเลย นะฮะเพราะฉะนั้นแบบเรา bet อะไรที่แบบเอ้ยเรารับความเสี่ยงได้อะผมไม่ได้กลัวเลยเพราะผมว่าลูกผมเนี่ยอยู่อีก80ปีแล้วพอร์ตเนี้ยแน่ๆมันเราส่งต่อให้ลูกอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีลูกก็ไม่เป็นไรเพราะคุณก็ต้องมองว่าโหย เดี๋ยวนี้การแพทย์ก็เจริญเนาะเราไม่ได้อยู่แค่80อะเดี๋ยวนี้ผมว่า เราอยู่นู่นอะถึง90 100ก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าการแพทย์มันมีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆนะมันเจริญขึ้นนะครับอันนี้โอเค ก็แก้ว3ประการของดร.นิเวศนะครับ สรุปให้ฟังอีกครั้ง1เงินต้นนะครับจำนวนเงินต้น ยิ่งมากยิ่งได้เปรียบนะครับ2อัตราผลตอบแทนที่คุณทำได้ในแต่ละปี ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับยิ่งเยอะนี่ทบต้นนี่จะแบบโตเร็วมากนะครับอยู่ที่ฝีมือนะข้อ2เนี่ยเรียนรู้กันได้ศึกษากันได้ถ้าคุณเก่ง จะยอดเยี่ยมมากมันจะได้เยอะมากครับตรงนี้นะฮะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป แต่ก็อย่าขาดทุนนะครับโอเคพยายามบริหารให้มันอย่าขาดทุน ข้อที่3คือ แก้วประการที่3คือระยะเวลาในการลงทุนโอเคเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่แบบผมรู้นะในกลุ่มเนี้ยมีแบบมีแชทมาคุยหลังไมค์กับผมหลายคนมาก เขาดูแล้วว่าแบบเฮ้ย ลงทุนแบบนี้ดีอ่ะเห็นแอดมินแล้วแบบเฮ้ยเงินโตเงินโตเงินโตแต่แบบตัวเขาเองยังไม่ได้เชื่อมั่นอ่ะมันยังไม่ได้มีความกล้าที่จะใส่เงินลงมาจริงๆผมพูดเสมอว่าถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ ถูกไหมฮะถ้าคุณยังไม่เชื่อมั่นแต่หุ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้ว ตั้งแต่เกิดโควิดใช่ไหมทุกคนก็รู้ว่าโควิดมีนาคมเนี่ยเป็นจุดที่แบบ หุ้นเหมือนถูก reset อะทั้งโลก เพราะมันเกิดโควิดแบบนี้มันวิกฤตแบบนี้มา10 ปีมีครั้งอะครับ10 ปีมีครั้ง ตั้งแต่มีนาก็ตอนนี้ หุ้นทั่วโลกเลย recovery คือมาอย่างนี้หมดละ คือขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมถามว่าถ้าคุณไม่เริ่มตอนนี้คุณจะไปเริ่มตอนไหนนะครับเริ่มเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบลังเลอยู่นะครับผมแนะนำว่าให้เริ่มเลยนะครับเริ่มปุ๊บมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรกนะครับ ทุกคนก็ต้องแบบมีค่าเทอมมีบทเรียนอยู่ละ เริ่มปุ๊บมันขาดทุนนี่เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ใครที่จะเริ่มใหม่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่เงิน 100% อย่าเพิ่งใส่เงินเข้าไปเยอะนะครับให้เริ่มแบบเฮ้ยแค่บางส่วนของเราก่อน แล้วเรา 30-50% อะไรก็ได้แล้วแต่ของเงินเก็บเรานะครับ ทีนี้แล้วก็ ค่อยๆเพิ่มมันไปค่อยๆเพิ่มตามความมั่นใจตามประสบการณ์ตามความรู้เดี๋ยวคุณความรู้เยอะคุณมั่นใจมันมากเดี๋ยวมันมาเองครับเดี๋ยวคุณจะค่อยๆเพิ่มเงินเพิ่มเงินเพิ่มเงินนะครับเพราะคุณรู้ว่าเฮ้ย สิ่งนี้โตเร็วนะฮะ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ความรู้ความมั่นใจของตัวเราด้วยนะครับเพราะนั้นเริ่มเลยครับเปิดพอร์ตหุ้นเลยแล้วก็ลองซื้อหุ้นตัวแรกของคุณได้เลย นะครับ ทีนี้ <coughs> จะซื้อตัวไหนหรือว่ามีคำถามสงสัยอะไรเนี่ยคุณโพสต์ถามในกลุ่ม SeekBulls ได้เลยนะครับทุกคนยินดีตอบในกลุ่มนี้เนี่ย มีผู้เชี่ยวชาญโอ้หลายคนนะ คนเก่งๆเยอะนะครับคนเก่งเยอะไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นด้วยนะ ทองก็มีนะ professional เลยนะทองหุ้นแล้วก็มีอะไรคริปโต
คริปโต
คนเก่งเยอะนะฮะกลุ่มเรานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แบบเฮ้ยแต่ละคนก็เก่งในคนละด้านอะแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีอะที่คนเก่งแบบ expert ในแต่ละด้านนะเข้ามารวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้ มีอะไรก็มาแชร์กัน นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของดร.นิเวศน์เนาะเป็นบทความของดร.นิเวศน์ที่ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ไปกันต่อเลยนะฮะอีกเรื่องนึงนะฮะเป็นการแบ่งประเภทหุ้นนะครับ ทีนี้หุ้นเนี่ย มันมีหลายชนิดมีหลากหลายจะแบ่งกันยังไง ผมอยากเล่าถึง การแบ่งที่เป็น standard แล้วกัน standard of the world นะครับที่แบบทั่วโลกให้การยอมรับมากที่สุดว่าแบ่งหุ้นแบบนี้ถูกต้องแบบ แบ่งแบบนี้เหมาะสมนะฮะก็คือเป็นการแบ่งหุ้น6ประเภทของ Peter Lynch นะครับ Peter Lynch นี่เป็น hedge fund manager ที่ เก่งมากๆนะครับ บริหารกองทุนอยู่ที่อเมริกาเก่งมาก แต่ทุกวันนี้ retire แล้วเนาะเขา retire ไปตอนที่แบบ จุดที่เขา peak อ่ะคือแบบเขาเรียกว่าเขาออกตอนเขาอยู่ยอดเขาอ่ะคือเขา บริหารจนแบบโอ้โหทุกคนในทั่วโลกนี่ยอมรับว่าแบบเขานี้แบบเก่งมากเก่งที่สุดแล้วอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นเขาทำผลตอบแทนได้ คือมีคนไป track record ย้อนหลังน่ะเขาได้ 26% ต่อปีเลยนะ Peter Lynch 26% แบบทบต้นน่ะคือทบต้นมาเรื่อยๆเหมือนที่ตอนแรกผมเล่าว่า10แล้วทบทบทบแต่คนนี้ทำได้ 26% ทบทุกปีเลยฮะทำเป็น10 ปี เก่งมากแล้วก็โอ้โหกองนั้นก็โตมหาศาลใครถืออยู่นี่ ร่ำรวยอย่างไปมากมายนะครับทีนี้ Peter Lynch เนี่ยเขาแบ่งหุ้นเป็น6ประเภทนะครับ 1 หุ้นโตช้า 2 หุ้นโตเร็ว 3 หุ้นแข็งแกร่ง 4 หุ้นวัฏจักร 5 หุ้น turnaround 6 เป็นหุ้น asset play นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาพูดรายละเอียด6ตัว6หุ้น 6 ประเภทนี้นะเพราะว่าถ้าพูดมันจะยาวมากมันยาวเกินนะครับ เอาเป็นว่าไปตามหาอ่านกันได้นะครับอันเนี้ยพูดถึงว่ามันเป็นแบบวิธีการแบ่งที่ทั่วโลกยอมรับ6ตัวนี้ ทีนี้ สรุปก็อยากมีบ้างนะสรุปอยากมีการแบบอยากเล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยแบ่งแบบสรุปอะแบ่งแบบผมนะผมแบ่งยังไงแบ่งแล้วแบบให้มือใหม่ในที่เข้ามาในตลาดหุ้นอะเข้าใจง่าย ผมแบ่งเป็น2ประเภทพอครับ2ประเภท ก็คือหุ้นที่ผมเรียกว่า yield กับหุ้น unyield นะฮะ หุ้น yield หมายความว่าเป็นหุ้นที่ ให้ผลตอบแทนเป็นด้วยการจ่ายเงินปันผลนะครับ อีกประเภทคือเป็นหุ้นที่ไม่จ่ายเงินปันผล ในเมืองไทยแล้วกันนะครับก็จะมี yield นะครับ yield ก็บริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยจ่ายเงินปันผลเนี่ยไม่เท่ากันนะครับมีตั้งแต่ 0.5% กว่าๆอะไรเงี้ยไปจน 1% 2% 3% 5% 10% ก็มีนะครับบางบริษัทจ่ายกัน 10% อะไรเงี้ยนะมันก็แล้วแต่เราเลือกนะครับเลือกหุ้นว่า อาจจะไปเลือกหุ้นตัวไหนที่จ่ายเงินปันผลมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ดูปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับให้เพื่อนๆดูว่าแบบ การทำกำไรของบริษัทอันนี้ทำกำไรได้ดีไหมเติบโตไหมนะครับก็ให้ดูแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ หุ้นอีกประเภทนะครับประเภทที่2เนาะของสรุปเนาะหุ้นประเภทที่2คือ unyield นะครับคือเป็นหุ้นที่ไม่จ่ายเงินปันผล ทีนี้ ถามว่าถ้าเขาไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ยแล้วระหว่างที่เราถือเราได้อะไรนะครับ คือการซื้อหุ้นแล้วถือแบบนี้เนี่ยแบบไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ย เราหวังได้อย่างเดียวเลยครับว่าเราจะได้ capital gain นะครับ capital gain แปลว่าส่วนต่างราคาหุ้นที่แบบเพิ่มขึ้นไปนะครับ ส่วนต่างราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นไปเนี่ยเราสมมุติเราซื้อ1บาทหุ้นไป10บาทโอเคเงี้ยเราได้กำไรถูกไหมฮะเราก็ได้กำไรตรงช่วงส่วนต่างตรงนี้9บาท ทีนี้ แล้วเราจะดูอะไรอ่ะถ้าหุ้นไม่จ่ายเงินปันผลให้ดูอะไรนะครับ หลักสากลนะครับที่แบบอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังเลยก็คือราคาหุ้นเนี่ย ถ้าเป็นนักลงทุนที่แบบแนวพื้นฐานเนาะเขาจะเชื่อกันว่าราคาหุ้นเนี่ยมันไปตามกำไรบริษัทนะครับ ให้ยึดดูที่ตัวกำไรต่อหุ้นนะครับกำไรต่อหุ้น ภาษาอังกฤษ earning per share นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นนะครับถ้า earning per share แต่ละ quarter นะครับแต่ละไตรมาสแต่ละปีเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะแบบ เติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นตัว drive ราคาหุ้นนะครับให้แบบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขามีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่า เจ้ามือที่แท้จริงของราคาหุ้นเนี่ย คือผลประกอบการนะคือกำไรสุทธิของบริษัท นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้หุ้นที่ไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ยเราจะเลือกยังไงผมแนะนำให้เลือกบริษัทที่ ทำกำไรได้นะครับทำกำไรแล้วแล้วก็ มีแนวโน้มที่ในอนาคตอะ กำไรตัวนี้จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบริษัทนี้กำลังเจริญรุ่งเรืองกำลังทำกำไรได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วคอนเซปต์ของบริษัทพวกนี้ที่เขา ไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ยเป็นเพราะว่า เขาอ่ะบริษัทเนี่ยเขามองว่าเขาเอาเงินก้อนที่เขาต้องจ่ายเงินปันผลในผู้ถือหุ้นเนี่ย เก็บไว้กับบริษัทดีกว่าแล้วนำก้อนเนี้ยกลับเข้าไปลงทุนในธุรกิจนะครับอันนี้มันเป็นคอนเซปต์ความคิดของบริษัทพวกนี้ที่เขาไม่จ่ายเงินปันผล ลงทุนไปลงทุนในธุรกิจเพิ่มนะครับเช่นแบบไปขยายสาขาเพิ่มเปิดสาขาเพิ่มหรือว่า พัฒนาธุรกิจในแง่ใดๆก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้บริษัทเขาอะ พัฒนาเติบโตขึ้นไปได้ นะครับอันนี้มันเป็นคอนเซปต์ว่าเขาไม่จ่ายเงินปันผลนะแต่เขาทบเข้าไปในธุรกิจนะให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับทีนี้ เราก็ต้องดูอ่ะ เราต้องดูคือ หุ้นที่ไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ย ต้องเป็นเวลาเราเลือกอะครับเพื่อนๆมันต้องใช้แบบ ผมว่ามันต้องใช้วิสัยทัศน์เนาะใช้วิสัยทัศน์ใช้แบบ imagine อะเหมือนเราต้องจินตนาการ นะเราต้องเป็นคนที่แบบมองหุ้นมองไปข้างหน้าว่า บริษัทนี้กำลังจะดีในอนาคตเนี่ยดีเติบโตนะครับต้องมองไปข้างหน้านะครับ มองเทรนให้ออกเนี่ยมองเทรนแบบ ว่าอะไรกำลังจะ เติบโตรุ่งเรืองนะครับประมาณนี้ โอเคก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันนะครับโอเค บ๊ายบาย